สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับเนื้อหาสาระสำหรับตอนนี้ครับขออนุญาตออกนอกเรื่องในส่วนของโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมครับมาดูในส่วนของสิ่งที่เรียกว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลหวยหรือลอตเตอรี่กันนี่แหละครับผมทุกวันนี้เราจะได้ยินข่าวว่าเฮ้ยมีหวยปลอมเกิดขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับอาจจะไม่ได้เยอะมากมายแต่ก็มาเรื่อยๆครับทีนี้ครับเราจะมีวิธีการตรวจสอบยังไงว่าหวยนั้นเป็นของจริงหรือของปลอมเนื่องจากว่าเทคโนโลยีการพิมพ์เดี๋ยวนี้มันก็ทำได้มาแบบแนบเนียนมากๆเลยนะครับมีเครื่องพิมพ์แบบดีๆสักตัวหนึ่งก็อาจจะพิมพ์หวยปลอมมาหลอกขายเราก็ได้ครับวันนี้เท็ดดี้แนะนำอุปกรณ์ที่เคยเอามาทำรีวิวไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับนั่นก็คือเจ้าพวงกุญแจที่เป็นรังสี UV ตัวนี้แหละครับผมรังสีเหลืองม่วงหรือรังสี UV พวกนี้ครับโดยปกติเราเอามาตรวจสอบในส่วนของธนบัตรปลอมครับเนื่องจากว่าเขาจะมีแถบเส้นสะท้อนแสงที่แฝงอยู่ในใบหวยที่เรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยจะไม่เห็นนะครับแต่หากว่าใช้เจ้าไฟฉายตรงนี้ราคา 15 บาทเท่านั้นนะครับส่องไปเราจะเห็นฮะเท็ดดี้ฝากลิงก์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับใต้คลิปวิดีโอไปคลิกสั่งซื้อกันได้เลยจาก Shopee ครับผมสั่งซื้อได้เลยนะครับเราลองมาส่องดูในส่วนของหวยเนี่ยนะครับซึ่งก็จะเป็นวิธีการตรวจสอบเช่นเดียวกับธนบัตรนะครับผมกับแบงค์ร้อยแบงค์พันแบงค์50แบงค์อะไรพวกนี้ครับมันก็จะเกิดแถบสีอย่างที่เราเห็นตรงนี้ใช่ไหมที่เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับผมเราก็จะเจอเจ้าเส้นตรงนี้ฮะอยู่ประปรายอยู่กระจายไปอยู่ในทั่วตรงนี้เลยนะครับผมซึ่งเจ้าเส้นตรงนี้จะต้องเป็นเทคโนโลยีชั้นสูงเลยที่ขายให้กับรัฐบาลเท่านั้นไม่สามารถจะปลอมแปลงได้ง่ายๆเลยละครับคุณผู้ชมครับเรียกว่าแมปต้องรัฐบาลเท่านั้นนะครับถึงจะทำได้แล้วฮะเนี่ยฮะเราจะเจอแถบสีที่เรามองไม่เห็นในหวยทั่วไปครับผมเวลาใครมาปุ๊บเราก็หยิบมาส่องนิดนึงเฮ้ยมีแถบตรงนี้เกิดขึ้นไหมถ้ามันมีเนี่ยก็น่าเชื่อว่าจะเป็นของจริงนะครับและส่วนต่อไปที่เราสามารถจะใช้เจ้ารังสี UV ส่องได้ก็คือนี่แหละฮะคุณผู้ชมครับเจ้าตัวหนังสือสีส้มที่พิมพ์ไว้เนี่ยตัวเลขสีส้มนะครับผมหากเราส่องลงไปฮะ จากปกติที่เราจะมองเห็นเขาเป็นแค่เฮ้ยหมึกพิมพ์ธรรมดาสีส้มๆใช่ไหมพอใช้รังสี UV รังสีเหนือม่วงส่องเข้าไปเนี่ยเราจะพบว่าเขาสะท้อนแสงออกมาแบบสว่างมากๆเลยละครับผมเหมือนเวลาที่เราเข้าไปในเธคตามผับต่างๆแล้วเราใส่เสื้อสีขาวเสื้อสะท้อนแสงมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยซึ่งมันชัดเจนมากๆครับผมแล้วก็ในส่วนของใต้ของตัวเลขต่างๆเหล่านี้ครับยังจะมีเส้นเล็กๆๆๆพิมพ์ไว้ที่ด้านล่างนี้อีกต่างหากเลยครับคุณผู้ชมฮะผมไม่แน่ใจว่าไอ้เจ้าเส้นเล็กๆเนี่ยมันคือโค้ดของตัวเลขต่างๆที่อยู่ด้านบนนี้หรือไม่ครับแต่ว่ามองไปเนี่ยมันเห็นเลยฮะเป็นเส้นสีส้มๆที่อยู่ด้านใต้ตัวเลขเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมเข้ามาให้คุณผู้ชมเห็นชัดๆแล้วกันนะครับผมนี่ฮะเอามองลงมานะครับผมเนี่ยฮะเราจะเห็นเป็นเส้นๆเนี่ยซึ่งเส้นพวกนี้ผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ที่แน่ๆเจ้าตัวเลขสะท้อนแสงตัวนี้ครับผมทำปฏิกิริยากับรังสี UV ที่เราส่องเข้าไปแล้วเห็นได้อย่างชัดเจนมากก็ดูได้ใน2ตัวนะครับ1ก็คือในส่วนของที่เป็น แถบเส้นสะท้อนแสงที่ซ่อนไว้อยู่ตรงนี้ฮะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะกับในส่วนที่2ฮะตัวเลขและแถบเส้นที่อยู่ตรงนี้ที่สามารถใช้รังสี UV ในการตรวจสอบได้ครับผมแล้วมองเข้ามาในส่วนตัวเลขหลักๆเนี่ยเราก็จะเจอตัวเลขบางส่วนที่มันสามารถจะสะท้อนแสงให้เราเห็นได้ครับอย่างที่บอกฮะเทคโนโลยีตรงนี้ขายให้เฉพาะรัฐบาลเท่านั้นคนที่ทำเนี่ยก็จะต้องเป็นรัฐบาลเท่านั้นเครื่องพิมพ์ทั่วไปไม่สามารถจะแสดงผลแบบนี้ได้นะครับไม่สามารถจะพิมพ์ส่วนต่างๆเหล่านี้ออกมาได้ครับผมใช้เจ้าตัวนี้ฮะราคาเพียงแค่15 บาทครับเป็นไฟฉายด้วยเป็นรังสี UV ด้วยเป็น laser pointer ด้วยครับผมรับรองเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆครับลองซื้อหามาใช้กันไว้สักอันหนึ่งครับผมเราจะพบว่ามันมีประโยชน์มากทีเดียวเลยครับคุณผู้ชมครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับสวัสดีครับ